จุดนี้นี่เราเคยได้ตัวไปแล้วนะนี่ โอ้ยมันมีเศษหญ้าติดสายนายพาน อยู่ไหมนี่ อยู่ไหมอะตัว โอ้ยอยู่อยู่อยู่โอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่อีกแล้วครับ
ตรงไหนวะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์ แล้วก็พรานมิตรเป็นตากล้องอยู่นะวันนี้ <laughs> นี่ วันนี้มาปักเบ็ดล่าชะโดกันนะนายพราน
อืม
สิบคันหมายข้างหลังเนี่ยหมายเดิมๆนี่แหละที่ได้ตัวกันบ่อยๆเนี่ยหลังๆมาชักติดใจหมายนี้แล้วนะนายพรานเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ย เบ็ดชะโดสิบคันเนี่ยจะพอได้ตัวบ้างไหมนะครับกับเหยื่อเอเดี๋ยวให้ดูเป็นปลาดุกเหมือนเดิมเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันครับ ลงแล้วนะนายพราน <laughs> นนนนนดู ปลาดุกไซส์ขนาดอ่า สองนิ้วมือครับ อ่าเป็นไซส์ลูกๆมัน ปักเสร็จก็มัดเชือกไว้อีกครับ กิ่งอินทรีย์เลยใช่ไหม
มันก็ต้นชี่แหละ
อ่อนๆเลยนะ ถ้าโดนนี่ก็จะเป็นยังไง
เดี๋ยวพอผมโดนปั๊บก่อนจะนี่
<laughs> เอาไปต่อครับ ลืมบอกครับว่าจุดนี้เนี่ย ก็เคยโดนมาแล้วนะครับหนึ่งตัวถ้าใครจำได้ ประมาณเท่าไหร่อ่ะสี่โล สี่โลกว่าๆจำไม่ได้แล้วครับ <laughs> สี่โลเท่าไหร่ เบ็ดเราใช้เบ็ดสองตานะครับเกี่ยวสองจุดนะปลาดุกครับ แล้วนี่เดี๋ยวดูเหยื่อกันก่อน เนี่ยครับ เป็นปลาดุกไซส์ประมาณเนี้ย ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไซส์หัวแม่เท้าครับหรือหัวแม่ตีนอะ กำลังดีนะ ดูดูครับ เหยื่อชะโดเนี่ยต้องเน้นให้ดิ้นแรงๆเข้าว่านะในพันเนาะ อ่ะเรียบร้อยครับ เหยื่อปลาดุกเนี่ยเราเคยบอกกันหลายๆคลิปแล้วว่ามันเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับเราแล้วเนาะใช่ไหมดีสุดแล้วนะ จุดนี้นี่เราเคยได้ตัวไปแล้วนะนี่ ตรงไหนอ่ะ
ได้ไปแล้วตรงนี้
อ๋อที่ติดไม้ตายอ่ะเนาะ
ไม่ตายตรงนี้
แต่วันนี้ซ้ำเหรอไม่ซ้ำเหรอ
ครับแล้วก็ออกนู่นหน่อย
ออกไปข้างหน้าหน่อย
ขยับไปหน่อย
อ๋อ ก็ เดี๋ยวผมตัดคันนี้ ไว้สุดท้ายแล้วกันนะครับไม่ต้อง เอ่อ ถ่ายกันเยอะแล้วเนาะสำหรับ ขั้นตอนการปักนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนกู้เลยดีฟ่า ทั้งหมดสิบคัน อ่ะเรียบร้อยใช่ไหม
อืมเสร็จเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวเรามาปักเนี่ยมันแปดโมงเช้าเลยหรือเปล่าเนาะนายพันเนาะ
แปดโมงกว่าแล้วนั่นเนี่ย
แล้วก็จะมากู้เย็นกันนะ อ่ะเดี๋ยวสักสี่ห้าโมงนู่นแหละมาเจอกันครับ ก่อนอื่นขออีกสักช็อตหนึ่งครับเนี่ยช็อตนี้สวย ด้นน้ำ ลึกหน่อยนะตรงนี้นะนายพัน <laughs> เอา ตำแหน่งดีเหลือเกินครับจุด <laughs> ลงไปนั่นน่ะมันเป็นไอ้คลองอ่ะเนาะไอ้ที่ ไอ้ที่โล่งๆน่ะลึกครับ
ลึกตรงนี้ลึก
ตรงนี้เป็นขอบตลิ่ง อ่ะ แม่เห็นมันสวยเลยถ่ายซะอีกหนึ่งคัน <laughs> ก็เดี๋ยวมาเจอกันครับช่วงเย็นๆมาครับ ได้เวลา มากู้เบ็ดกันนะนายพาน <laughs> ไล่ดูมาห้าหกคันแล้ว ยังไม่โดนใช่ไหม
ยังไม่มีโดนเลย
ก็เดี๋ยวเราจะกู้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อไว้อีกนะนายพานเนาะเหมือนเดิม สเต็ปเก่าครับ มันมีลุ้นอยู่คันนึงอะตรงเนี้ย ก็เลย อยากจะถ่ายให้ดูกันสักก่อน ดูไป มันไปอีกแล้วนายพานน่ะด้วย
มันเป็นอะไรเข้ามาติดข้างในเหรอ เนี่ยมันมันกินแล้วมันวิ่งเข้ามารูนี่ไง
กิน เออแล้วก็หลุดหรือเปล่าเนาะ
แล้วก็หลุด
คันเบ็ดดูไอ้งงไปหานู่นน่ะป่านู่นน่ะ อ้าว หลุดครับ อย่างเงี้ยมันมีรอยกัดรอยดึงแน่เพราะลำพังปลาดุกมันเอาไปไม่ถึงหรอกเนาะ
อืมเอาไปไม่ได้แล้ว
ไปแฝนค้างอยู่ขนาดนั้นน่ะ อ้อมมาฝั่งไหนหรือเปล่า ไอ้คลิป คลิปก่อนนู้นน่ะ ก็ตรงนี้เองเนาะที่ว่ามันดึงพาดมาฝั่งนี้ใช่ไหมนายพาน
อืม
แม่สองทีแล้วครับจุดนี้นี่ ยังไม่ได้ตัว โอ้ยเอามาอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
ตามบิดมาอยู่นี่เลยเหรอ
อืม
โอ้โห แม่ซ้อนๆสองรอบเลยครับจุดนี้ ปักรอบก่อนก็เป็นอย่างนี้ครับปักรอบนี้โดนอีก ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้อีกครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคันที่เหลือต่อ แม็กกับพิโรดอยู่นู้นไกลๆนู่น เป็นไงมีลุ้นเหรอ ฮะ จริงเหรอ เฮ้ย ปึ๊บอ่ะเดี๋ยว กระโดดข้ามรางก่อน โอ้ เออเผลอเผลอเผลอๆอาจจะโดนช่วงเย็นนี้ครับ ทำไมยืนเท้าเอวมองอะไรกัน มีลุ้นเหรอ เฮ้ย
อยู่ป่ะเนี่ย
คันยังอุ้ย
คันริมๆอยู่
โอ้ยมันมีเศษหญ้าติดสายนายพาน อยู่ไหมนี่ เอา จะมืดอีกแล้วด้วยครับวันนี้นี่
ช้าไม่ได้จะมืด
<laughs> มันไปหากอสวะนู่นน่ะเนาะ อยู่ไหมตัว
ดูอยู่
โอ้อยู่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 จริงครับ
นะ ขอแรงๆนะ
อ่ะอ่ะ
พวกคอมันไม่ค่อยคม
เดี๋ยวดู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  โอ้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อีกแล้วครับ
อยู่ตรงไหนวะ
ค่อยๆค่อยๆโอ้โหตัวนี้ก็ใหญ่ครับ
เกาะไม่ได้
โอ้ยมาเออโอ้โห
หลุดพอดี ไม่รู้ ฝั่งนี้
ติดอยู่ตาหนึ่งใช่ไหม
อืม
เอายกสูงหน่อยพาน นี่ครับชะโดใหญ่โดนกันอีกแล้ว โหไซส์นี้ก็ เกินสามเนาะ เผลอๆมีไปสี่สี่ฟาถึงห้าไหมเนาะ
สี่
ไม่น่าถึงเนาะ
ไปถึงอ่ะ
โอ้ย มันใกล้มืดแล้วครับแสงอาจจะไม่ค่อยดีนะ
ไหนขอลองจับดู
เอาหนึ่งตัว
ลองดูสีไหม
<laughs> พี่โรดดูบ้าง
สีน่ะ
สามโลครึ่งสามโลเนี่ย เหยียบเหยียบสี่เนี่ยนะ
อืม
น่าจะน่าจะไม่หลุดสามอ่ะนะ
ประมาณ
เอาหนึ่งตัวครับ มาครับ <laughs> ทีมล่าชะโดยักษ์มากันอีกแล้วนะนี่ <laughs> อ่า ไอ้คันข้างหลังว่าจะเปลี่ยนเหยื่อไว้ก็ <laughs> ไม่ทันเปลี่ยนนะ แม็กตะโกนบอกว่าน่าจะโดนก่อนนะครับก็เลย ลองเดินไปดูกันสักก่อน สรุปจัดมาอีกแล้วครับหนึ่งตัว แม่ชะโดคลองนี้นี่ กัดเย็นกัดกลางวันนะนายพานเนาะ
อืม
กลางคืนเนี่ย ที่มากู้เช้าๆหลายๆคลิปเนี่ย ไม่ค่อยโดนครับ เบ็ดติดอยู่มุมปากครับ นี่ ดูลำตัวชัดๆอืม กูมาลายทางไม่โดนเลยนะมาคันสุดท้ายพอดีนะนายพาน <laughs> โอ้ก็ถือว่ายัง คลิปนี้ยังได้ตัวให้ได้ดูกันครับ ดูนะ เดี๋ยว กลับไป ชั่งกันอยู่ที่บ้านนะครับ อยากถ่ายให้ดูหลายๆมุมนี่ ไปครับ สูงเท่าขาในพานอ่ะคิดด้วย <laughs> ไปชั่งกัน กลับมาถึงสตูดิโอมืดพอดีนะในพาน <laughs> กูมืดมาหลายคลิปแล้วนะนี่ เอาเตรียมกิโลเรียบร้อยแล้วครับ มา ชั่งดูกันหน่อยเดี๋ยวนะก่อนชั่ง ในพานทายเท่าไหร่นะ สี่โลสองเหรอ
สี่สอง
แม็กสี่ครึ่งอ่ะผมว่าสี่หกอ่ะมาคลิปนี้ใครจะแม่นฝ่าครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอจัดระเบียบหน่อย กิโลใหญ่อยู่ที่บ้านนะ
อยู่เฉยสักแป๊บ
สี่กิโลสาม เอ้ยในพันถูกอีกแล้วอ่ะในพันทายสี่กิโลสองใช่ไหม
อืม
โอ้ตัวนี้ใหญ่ฝากคลิปก่อนเนาะคลิปก่อนเท่าไหร่สี่กิโลสองใช่ไหมอ้าว นี่ครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ตัดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้มาเก็บกู้อีกหนึ่งรอบครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ มากู้เบ็ดกันอีกรอบนะ เช้านี้ต้องเก็บเบ็ดกันแล้วครับ ก็เก็บมาหลายคันแล้วยังไม่ได้ตัวเลยนะ ได้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นครับ ตอนมากู้ตอนใกล้จะมืดอะไว้ตัวหนึ่ง สี่กิโลเท่าสี่กิโลสามครับ เช้ามาเนี่ยเงียบ มีเหยื่อหมดไปหลายขั้นอยู่ครับแต่ว่า ไม่ได้ตัวเลยแล้วก็ ที่เราได้ตัวเช้าเนี่ยมีอยู่คลิปเดียวนะ ที่เหลือเนี่ย ปลาจะกัดอยู่กลางวันทั้งนั้นเลยครับ นี่นะครับ จุดนี้นายพรานที่เราได้กันนะ <laughs> ตัวหนึ่งครับสี่กิโลสี่กิโลแต่สี่กิโลสามเนาะ เมื่อวานเย็น ก็แล้วก็ เรา เอาปลาออกเสร็จเราเกี่ยวเหยื่อไว้ตรงนู้นอีกนะ <laughs> ย้ายที่หน่อยใช่ไหม คันสุดท้ายแล้วครับไม่ได้หรอกนี่ อ่ะก็เดี๋ยวเก็บเบ็ดกลับกันครับแล้วก็ ตัดไปเข้าครัวพื้นบ้านกันเลยดีกว่าเนาะ ไปหาคุณยายนะครับ มาครับ <laughs> แม่ครัวใส่น้ำมันอีกแล้วนะ มาทำครัวพื้นบ้านกับคุณยายกันนะครับ ก็วันนี้จะทำเมนูอะไรครับคุณยาย
ปลาชะโดชุบแป้งทอดจ้ะ
ปลาชะโดชุบแป้งทอดใช่ไหม
จ้ะ
เป็นเมนูของเด็กๆเนาะ
จ้ะ
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเริ่มกันครับ เนื้อปลาชะโดเนี่ยยายจะแล่เอากระดูกเอาก้างออกให้หมดนะใช้เนื้อล้วนๆครับแล้วก็ มาคลุกกับแป้งโกกิธรรมดาครับผมแล้วก็ใส่น้ำเย็นนิดหน่อยคลุกให้มันเละๆติดแป้งแบบนี้ครับ จากนั้นก็จะเอาลงทอด เหลืองกรอบดีแล้วก็ตักมาพักสะเด็ดน้ำมันครับ นี่ครับ น่ากินมาก เสร็จแล้วยายก็ใส่อีกนะ ก็แม่ครัวยังทอดยังไม่ทันเสร็จนะครับ ลูกค้ามารอเต็มร้านแล้วนี่ยาย <laughs> ชุดสุดท้ายเรียบร้อยนะยาย หนึ่ง สอง สาม
เย้
อ้าว ลุมครับลุม <laughs> อ้าวมาแล้วมาแล้ว ยายลูกค้าเพียบเลยนะยาย <laughs> อ้าว <laughs>
จะมา เอา
เมนูชุบแป้งทอดอย่างนี้ก็คือ ของโปรดของเด็กๆอะครับ เด็กที่บ้านนี่ไม่เลือกกินนะ ปลาอะไรเขากินได้หมดครับ ไม่ว่าจะปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ชะดงชะโดนี่ไม่เกี่ยงครับ ก็เดี๋ยวปล่อยให้ ทีมงานเขาปาร์ตี้ปลาทอดกันนะครับ <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้เนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะเด็กๆ สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>
สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย